ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้จะมา ดูวิธีการอัปเดต GPS Garmin ครับรุ่นนี้เป็น GPS Garmin nüvi ครับ nüvi สี่สิบ ครับ nüvi สี่สิบ ตอนนี้แผนที่ แผนที่ทาง Garmin ได้ หยุดอัปเดตไปนานแล้วนะครับ ตอนนี้แผนที่ Garmin ได้ หยุดอัปเดตจากเว็บ Garmin Express ครับตอนนี้หยุดอัปเดตไปเราจะลอง จะมาอัปเดตแผนที่ใหม่ครับเดี๋ยวดูดูแผนที่ก่อนนะครับ แผนที่ในในเครื่องครับแผนที่ในเครื่อง ครับเข้าไปดูแผนที่ ครับข้อมูลแผนที่ นะครับ อ๋อแผนที่ยังเป็น ซี เอ็น Thailand เอ็น ที สองศูนย์สองสี่จุดสี่ศูนย์โควิดก็เก่าแล้วครับตัวแผนที่ใหม่ออกมาใหม่เป็นสองศูนย์สองห้าแล้วครับวันนี้แผนที่เก่าเดี๋ยวจะมาดูวิธีการอัปเดตจาก Garmin ครับ Garmin จาก Map Install ครับ Map Install ตัวนี้ครับตัวนี้ Map Install โดยจาก Garmin Express น่าจะอัปเดตมาได้แล้วครับ จะมาต่อคอมครับต่อคอมเพื่อ อัปเดตแล้ว ครับผมสักครู่นะครับ ต้องมีสาย ยู เอส บี mini ยู เอส บี นะครับต่อเข้า นะครับจะต่อครับจะต่อสาย mini mini ยู เอส บี ครับผม ครับจะต่อเข้าคอมนะครับสายตัวนี้ครับ เสียบเข้าหลังหลังคอมหลังเครื่อง Garmin nüvi สี่สิบ ครับผม จะอัปเดตแผนที่นะครับ ครับ จะจะ ต่อเข้าคอมแล้วนะครับผม ครับสักครู่ครับ จะอัปเดตแผนที่ผ่านโปรแกรม Map Install ครับตัวนี้ครับ Map Install ตัวนี้นะครับ ครับ แล้วก็ ต่อคอมก่อนอันดับแรกครับ เราจะจะเราจะเช็คใน Garmin Express ก่อนนะครับว่าจะติดตั้งใน Garmin Express จะติดตั้งให้ เพื่อดูว่า Garmin Express หยุดอัปเดตจริงหรือไม่จะอัปเดตได้ไหมกับแผนที่ใหม่นะครับผม กำลัง ติดตั้งอยู่นะครับ
ตัวนี้ไม่ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับตัวนี้ไม่อ่าน สักครู่ครับ สายน่าจะหลุดนะครับ ครับมา search ใหม่นะครับ search ครับจะเข้าไป Garmin นะครับ นะครับ เข้าไปโปรแกรม Garmin Express นะครับเดี๋ยวเข้าไปติดตั้งตัว nüvi สี่สิบ นะครับ จะมาดูว่าอัปเดตแผนที่ได้ไหมครับก็ติดตั้ง เพื่ออัปเดตครับ กด next เข้าไปครับ Garmin nüvi กดเข้าไปครับ นี่ครับ check for update ครับ checking for update software update เดี๋ยวดู view detail ครับ view detail ครับไม่ไม่มีการอัปเดตแผนที่ได้แล้วครับมีแต่อัปเดตเฉพาะ time zone map ครับก็ไม่ไม่สามารถอัปเดตได้นะครับผม ผมจะมาดูวิธีการอัปเดตจาก นี่ครับ Map Install.